ตอนที่ เก้าสิบเอ็ด การเดินทางสู่ป้อมปราการหลังจากการฝึกฝนอย่างหนัก เย่เอ๋อและเงาหยินเตรียมตัวเดินทางไปยังป้อมปราการโบราณที่ซ่อนตำรามืดอยู่ เส้นทางที่พวกเขาต้องเดินผ่านเต็มไปด้วยอันตรายและกับดักที่ซ่อนอยู่ในป่าอันลึกเย่เอ๋อสวมเสื้อผ้าที่เหมาะสมกับการเดินทางและเตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็น เช่นอาวุธและเครื่องรางที่ผู้อาวุโสหลิวมอบให้ เธอรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการทดสอบที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเธอเงาหญิงมีความตั้งใจเต็มเปี่ยมและไม่แสดงความหวาดกลัว เขามองไปที่เย่เอ๋อและกล่าว เราจะไปถึงป้อมปราการและทำลายตำรามืดให้ได้ เรามีแผนที่และเครื่องรางที่จะช่วยเรา แต่เราต้องระวังการโจมตีจากศัตรูและกับดักที่ซ่อนอยู่ การเดินทางเริ่มต้นในตอนเช้าตรู่ ทั้งคู่เดินผ่านป่าและภูเขาที่หนาทึบ โดยมีการสังเกตสิ่งแวดล้อมอย่างรอบคอบ พวกเขาเจอกับสิ่งมีชีวิตที่อันตรายและกับดักที่ซ่อนอยู่ แต่ด้วยการฝึกฝนและความเชี่ยวชาญที่ได้รับ พวกเขาสามารถหลีกเลี่ยงอันตรายเหล่านั้นได้ระหว่างทาง เย่เอ๋อใช้พลังแห่งแสงสว่างในการเปิดทางและป้องกันอุปสรรคที่มีเวทมนต์มืดติดอยู่ เธอใช้ความสามารถของเธอในการสร้างแสงสว่างที่ทำให้กับดักที่มองไม่เห็นและอันตรายที่ซ่อนอยู่ปรากฏออกมาในขณะเดียวกัน เงาหยินใช้ทักษะการต่อสู้และความเร็วในการป้องกันตัวจากการโจมตีของสิ่งมีชีวิตที่ดุร้ายและอันตรายที่อาจเกิดขึ้น เขาแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและความเชี่ยวชาญในการต่อสู้ที่ได้รับการฝึกฝนการเดินทางของพวกเขายืดเยื้อไปหลายวัน แต่ทั้งคู่ยังคงมุ่งมั่นและไม่ย่อท้อ สุดท้ายเมื่อดวงอาทิตย์ตกดินพวกเขามองเห็นป้อมปราการโบราณที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขา การสร้างที่สูงใหญ่และเต็มไปด้วยปริศนาอันลึกลับ นี่คือป้อมปราการที่เราต้องเข้าไป เย่เอ๋อกล่าวด้วยความตื่นเต้นและความมุ่งมั่น เราต้องระมัดระวังในการเข้าสู่ภายใน มันอาจมีกับดักและการป้องกันที่ซ่อนอยู่ เงาหยินพยักหน้าและเตรียมตัว เราเข้ามาในตอนกลางคืนจะดีกว่า เพื่อไม่ให้มีการสังเกตเห็นจากศัตรู เย่เอ๋อและเงาหยินเริ่มต้นแผนการเพื่อเข้าสู่ป้อมปราการ ด้วยการใช้ความระมัดระวังและการวางแผนอย่างดี พวกเขาหวังว่าจะสามารถเข้าไปภายในและค้นหาตำรามืดที่ซ่อนอยู่ได้สำเร็จการเดินทางของพวกเขาเข้าสู่ช่วงที่ท้าทายที่สุด และพวกเขาต้องพร้อมเผชิญหน้ากับความท้าทายที่รออยู่ข้างหน้า ตอนที่ เก้าสิบสอง ปริศนาในป้อมปราการเย่เอ๋อและเงาหญิงย่องเข้าไปในป้อมปราการโบราณภายใต้ความมืดของค่ำคืน พวกเขาต้องใช้ความระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงการโจมตีจากสิ่งมีชีวิตที่เฝ้ารักษาและกับดักที่ซ่อนอยู่ภายในภายในป้อมปราการมีทางเดินที่คดเคี้ยวและห้องต่างๆที่เต็มไปด้วยปริศนาและกับดักที่ซับซ้อน แสงจากเครื่องรางของเย่เอ๋อช่วยให้พวกเขาสามารถมองเห็นสิ่งที่มองไม่เห็นและหลีกเลี่ยงกับดักที่มีเวทมนต์มืดติดอยู่ในห้องแรกที่พวกเขาเข้าไปพบกับปริศนาที่ยากเย็น มีแผ่นหินที่สลักด้วยอักษรโบราณและปุ่มกดที่ไม่สามารถบอกได้ว่าควรกดปุ่มไหนเพื่อเปิดประตูถัดไป เงาหยินพยายามใช้ทักษะในการตรวจสอบและคาดเดาแต่เขายังไม่สามารถหาคำตอบได้เราต้องหาวิธีไขปริศนาเหล่านี้เย่เอ๋อกล่าวขณะที่เธอใช้พลังแห่งแสงสว่างในการส่องสว่างไปที่แผ่นหินและปุ่มกด ลองใช้แสงสว่างในการค้นหาสัญลักษณ์หรือข้อความที่อาจเป็นเบาะแส เงาหยินพยักหน้าและเริ่มศึกษาลักษณะของแผ่นหินอย่างละเอียดในที่สุดเขาพบสัญลักษณ์ที่ซ่อนอยู่ในรอยแตกของแผ่นหินสัญลักษณ์นั้นดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งของปุ่มที่ต้องกดดูเหมือนนะว่าต้องกดปุ่มที่สอดคล้องกับสัญลักษณ์นี้เงาหยินพูดขณะที่เขาทดลองกดปุ่มที่ถูกระบุเมื่อปุ่มที่ถูกต้องถูกกดประตูถัดไปเปิดออกเผยให้เห็นห้องที่มีการตกแต่งอย่างหรูหราและเครื่องประดับโบราณที่ล้ำค่าแต่พวกเขาต้องระวังอีกครั้งเพราะห้องนี้อาจมีกับดักที่ซ่อนอยู่พวกเขาค่อยๆเดินเข้ามาในห้องและพบกับกล่องไม้ขนาดใหญ่ที่วางอยู่บนแท่นกลางห้องกล่องนั้นมีการสลักลวดลายที่สวยงามและดูเหมือนว่าจะเป็นที่เก็บสิ่งสำคัญนี่อาจเป็นที่เก็บตำรามืดเย่เอ๋อคาดเดาแต่เราต้องแน่ใจว่าห้องนี้ปลอดภัยก่อนที่จะเข้าไปเงาหยินใช้ทักษะในการตรวจสอบกล่องไม้และห้องโดยรอบเขาค้นพบกับดักที่มีพลังเวทมนต์ซ่อนอยู่ใต้กล่องและการป้องกันที่มีความละเอียดอ่อนเราต้องใช้ความระมัดระวังในการเปิดกล่องเงาหยินแนะนำหากเรากระทำผิดพลาดอาจมีการโจมตีจากเวทมนต์มืดเย่เอ๋อใช้พลังแห่งแสงสว่างในการป้องกันและเปิดกล่องอย่างช้าๆขณะที่เธอทำเช่นนั้นเธอรู้สึกถึงพลังมืดที่ส่องออกมาจากกล่องเมื่อกล่องเปิดออกเธอพบตำรามืดที่อยู่ภายในซึ่งถูกปกป้องด้วยพลังเวทมนต์อันทรงพลังเราต้องทำลายมันก่อนที่มันจะส่งผลกระทบเย่เอ๋อกล่าวแต่เราต้องระวังให้ดีเพราะมันอาจมีการป้องกันที่รุนแรงเธอเตรียมตัวเพื่อใช้พลังแห่งแสงในการทำลายตำรามืดขณะที่เงาหยินคอยป้องกันและจัดการกับอันตรายที่อาจเกิดขึ้นทั้งสองต้องร่วมมือกันเพื่อทำลายพลังมืดและปกป้องโลกจากการครอบครองของมัน ตอนที่ เก้าสิบสาม การเผชิญหน้ากับเสนาบดีหลี่เมื่อเย่เอ๋อและเงาหยินเปิดกล่องและพบตำรามืดที่ซ่อนอยู่พวกเขารู้ว่าพวกเขาต้องรีบทำลายมันเพื่อป้องกันไม่ให้พลังมืดแพร่กระจายไปยังโลกภายนอกแต่ยังมีความท้าทายที่ใหญ่กว่ารอพวกเขาอยู่ทันใดนั้นเสนาบดีหลี่ก็ปรากฏตัวขึ้นจากเงามืดที่มุมห้องเขาสวมเสื้อผ้าดำสนิทและถือคทาที่ประดับด้วยอัญมณีสีดำเจ้ามาถึงจุดนี้ได้ดีมากแต่เจ้าไม่สามารถหยุดยั้งข้าได้เขากล่าวด้วยเสียงเยือกเย็นเย่เอ๋อรู้สึกถึงความกดดันและพลังที่มหาศาลจากเสนาบดีหลี่ทหารไปหาตำรามืดและรู้ว่าการทำลายมันจะเป็นการต่อสู้ที่ยากเย็นเราจะหยุดเจ้าที่นี่เธอประกาศเสนาบดีหลี่ยิ้มอย่างเย้ยหยันเจ้าคิดว่าจะสามารถต่อสู้กับข้าได้อย่างไร ข้าได้รับพลังจากตำรามืดและควบคุมพลังที่มืดมนที่สุดได้ เขายกคทาขึ้นและเริ่มใช้พลังมืดในการโจมตีเหยเอ๋อและเงาหยิน พลังมืดที่ปล่อยออกมาจากคทานั้นทำให้บรรยากาศในห้องกลายเป็นสีดำและเยือกเย็นเหยเอ๋อรู้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้จะต้องใช้พลังแห่งแสงอย่างเต็มที่ถ้าใช้พลังแห่งแสงในการสร้างรัศมีที่สว่างเพื่อต้านทานพลังมืดของเสนาบดีหลี่ขณะที่เงาหยินใช้ทักษะการต่อสู้และความเร็วในการหลบหลีกและโจมตีเสนาบดีหลี่การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดเสนาบดีหลี่ใช้พลังมืดในการโจมตีอย่างหนักและสร้างกับดักที่ท้าทายทั้งคู่เยเอ๋อใช้พลังแห่งแสงในการทำลายกับดักและป้องกันการโจมตีขณะที่เงาหยินหาจังหวะโจมตีเพื่อทำลายคทาของเสนาบดีหลี่เราต้องหาทางทำลายตำรามืด เยเอ๋อตะโกนเขากำลังใช้มันในการเพิ่มพลังของเขาเงาหยินพยายามโจมตีไปที่ตำรามืดแต่การโจมตีของเขาถูกขัดขวางโดยพลังมืดที่ปกป้องตำราพลังมืดที่ปกป้องตำรามืดนั้นแข็งแกร่งเกินไปเขากล่าวเยเอ๋อใช้พลังแห่งแสงในการสร้างรัศมีที่สว่างจ้าและมุ่งไปที่ตำรามืดขณะที่เธอทำเช่นนั้นพลังแห่งแสงของเธอก็ทำลายพลังมืดที่ปกป้องตำราได้บางส่วนเสนาบดีหลี่เห็นว่าการป้องกันของเขากำลังถูกทำลายเขาใช้พลังมืดในการโจมตีอย่างรุนแรงเพื่อพยายามหยุดการทำลายของเยเอ๋อและเงาหยินข้าจะไม่ยอมให้เจ้าทำลายสิ่งที่ข้าได้ครอบครอง เสนาบดีหลี่ตะโกนการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไปอย่างดุเดือดเยเอ๋อและเงาหยินใช้ความพยายามอย่างสุดความสามารถในการหยุดยั้งเสนาบดีหลี่และทำลายตำรามืดเพื่อปกป้องโลกจากการครอบงำของพลังมืดความมุ่งมั่นและความกล้าหาญของพวกเขาจะเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะศัตรูที่แข็งแกร่งและช่วยโลกให้พ้นจากการถูกครอบงำโดยความมืด ตอนที่ เก้าสิบสี่ การทำลายพลังมืดการต่อสู้ระหว่างเยเอ๋อ เงาหยินและเสนาบดีหลี่เข้าสู่ช่วงที่เข้มข้นที่สุดพลังมืดที่ปล่อยออกมาจากคทาของเสนาบดีหลี่ทำให้บรรยากาศรอบๆดำมืดและเยือกเย็นความมืดปกคลุมจนทำให้ยากที่จะมองเห็นสิ่งรอบข้างเยเอ๋อใช้พลังแห่งแสงในการต้านทานการโจมตีของเสนาบดีหลี่ขณะที่เงาหยินพยายามค้นหาจุดอ่อนของพลังมืดและโจมตีเพื่อทำลายการป้องกันที่ซ่อนอยู่ของตำรามืดเราต้องใช้พลังแห่งแสงอย่างเต็มที่ เยเอ๋อตะโกนขณะสร้างแสงที่สว่างจ้าเพื่อพยายามทำลายพลังมืดรอบๆตัวเสนาบดีหลี่เงาหยินใช้โอกาสนี้ในการโจมตีเสนาบดีหลี่จากด้านข้างเขาทำลายการป้องกันที่ซ่อนอยู่และสร้างช่องว่างเพื่อให้เยเอ๋อสามารถใช้พลังแห่งแสงได้อย่างเต็มที่เสนาบดีหลี่พยายามปกป้องตัวเองจากการโจมตีของเยเอ๋อและเงาหยินแต่พลังมืดของเขากำลังลดลงอย่างรวดเร็วทำไมพลังของข้าถึงไม่สามารถต้านทานแสงของเจ้าได้ เขาตะโกนเยเอ๋อตัดสินใจใช้พลังแห่งแสงในการสร้างคลื่นพลังที่สว่างจ้าและมุ่งไปที่ตำรามืดเธอรู้ว่าการทำลายตำรามืดจะต้องใช้พลังอย่างมากและการรวมพลังของเธอกับเงาหยินจะเป็นกุญแจสำคัญให้แสงแห่งความหวังนำทางเราเยเอ๋อกล่าวขณะพยายามปล่อยพลังแห่งแสงออกไปอย่างเต็มที่คลื่นพลังแห่งแสงพุ่งตรงไปที่ตำรามืดการปะทะกันระหว่างแสงและพลังมืดทำให้เกิดการระเบิดที่สว่างจ้าและส่งผลกระทบอย่างรุนแรงสัญญาณของพลังมืดเริ่มหายไปและตำรามืดเริ่มแอตกออกเสนาบดีหลี่รู้สึกถึงความพ่ายแพ้และความเจ็บปวดจากการสูญเสียพลังที่เขาได้รับจากตำรามืดไม่นะ ข้าไม่สามารถยอมแพ้ได้เขากล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความโกรธอย่างไรก็ตามพลังแห่งแสงของเยเอ๋อและเงาหยินทำลายพลังมืดได้สำเร็จตำรามืดแอตกออกเป็นชิ้นๆและพลังมืดที่ครอบงำห้องเริ่มหายไปเสนาบดีหลี่ตกลงไปบนพื้นด้วยความพ่ายแพ้พวกเจ้าชนะแล้วเขาพูดด้วยเสียงอ่อนแอแต่ความมืดจะยังคงอยู่ เยเอ๋อและเงาหยินมองไปที่ตำรามืดที่แอตกออกและรู้ว่าภารกิจของพวกเขาสำเร็จแล้วแต่พวกเขายังมีงานอีกมากมายที่ต้องทำเพื่อสร้างความสงบและปกป้องโลกจากการครอบงำของความมืดในอนาคตเราต้องออกจากที่นี่และเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะมาถึงเยเอ๋อกล่าวเราทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วแต่การทำให้โลกปลอดภัยยังคงเป็นความท้าทายที่ใหญ่เงาหยินพยักหน้าเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งที่ยังรอเราอยู่เยเอ๋อและเงาหยินออกจากป้อมปราการโบราณและมุ่งหน้ากลับไปยังโลกภายนอกโดยมีความหวังว่าอนาคตจะดีกว่าและพวกเขาจะสามารถปกป้องโลกจากอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ตอนที่ เก้าสิบห้า การกลับคืนสู่สันติเมื่อเยเอ๋อและเงาหยินออกจากป้อมปราการโบราณที่พวกเขาได้ทำลายตำรามืดพวกเขากลับมาที่หมู่บ้านด้วยความรู้สึกที่เบาลงเล็กน้อยการเดินทางกลับเป็นไปอย่างราบรื่นเพราะพลังมืดที่เคยคุกคามโลกได้ถูกทำลายไปแล้วหมู่บ้านที่เคยเงียบสงัดและซบเซาดูเหมือนจะได้รับความสงบสุขกลับคืนมาชาวบ้านออกมาร่วมฉลองและแสดงความขอบคุณต่อเยเอ๋อและเงาหยินที่ได้ปกป้องพวกเขาจากภัยพิบัติขอบคุณมากที่ช่วยเราและปกป้องหมู่บ้านเจ้าหมู่บ้านกล่าวด้วยความซาบซึ้งเราคงไม่สามารถทำได้หากไม่มีพวกเจ้าเยเอ๋อและเงาหยินยิ้มและรับการขอบคุณจากชาวบ้านแต่พวกเขายังคงมีความรู้สึกว่ามีภารกิจที่ต้องทำต่อไปขอบคุณสำหรับความไว้วางใจเยเอ๋อพูดแต่เราต้องเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะมาถึงในอนาคตในขณะที่เยเอ๋อและเงาหยินเตรียมตัวสำหรับภารกิจถัดไปพวกเขาได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีในหมู่บ้านหมู่บ้านเริ่มฟื้นฟูและพัฒนาเนื่องจากความสงบสุขที่กลับคืนมาเยเอ๋อตัดสินใจใช้พลังแห่งแสงของเธอในการช่วยชาวบ้านในการรักษาโรคและฟื้นฟูความเสียหายที่เกิดขึ้นจากความมืดเธอใช้พลังของเธอในการบำบัดผู้คนและปรับปรุงสภาพแวดล้อมเงาหยินช่วยในการจัดการและฝึกฝนทักษะการป้องกันให้กับชาวบ้านเพื่อให้พวกเขาสามารถปกป้องตนเองจากภัยคุกคามในอนาคต เขาสอนให้พวกเขารู้จักการใช้เวทมนต์พื้นฐานและวิธีการป้องกันตัวเองในขณะที่พวกเขาทำงานร่วมกันเพื่อสร้างความมั่นคงและความสงบให้กับหมู่บ้าน เย่เอ๋อและเงาหยินรู้ว่าพวกเขาได้ทำสิ่งที่สำคัญและมีความหมาย สิ่งที่เราได้ทำไปนั้นเป็นเพียงการเริ่มต้น เย่เอ๋อกล่าว เราต้องเตรียมพร้อมและปกป้องโลกให้ปลอดภัยต่อไป เงาหยินเห็นด้วย เราจะต้องทำงานร่วมกันและสร้างความแข็งแกร่งให้กับทุกคน เพื่อให้โลกปลอดภัยจากความมืด ในระหว่างที่หมู่บ้านเริ่มกลับมามีชีวิตชีวาและความสงบสุข เย่เอ๋อและเงาหยินยังคงเตรียมตัวสำหรับการเดินทางและการผจญภัยในอนาคต พวกเขารู้ว่าการเดินทางของพวกเขายังไม่จบ และพวกเขาจะต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆที่รออยู่ข้างหน้าพวกเขามองไปที่อนาคตด้วยความหวังและความมั่นใจ ว่าด้วยความมุ่งมั่นและความกล้าหาญ พวกเขาจะสามารถปกป้องโลกและสร้างความสงบสุขให้กับทุกคนได้อย่างแน่นอน ตอนที่ เก้าสิบหก การค้นพบใหม่หลังจากที่เย่เอ๋อและเงาหยินช่วยฟื้นฟูหมู่บ้านและนำความสงบกลับมา ชาวบ้านเริ่มให้ความสนใจไปที่การพัฒนาตนเองและการค้นหาวิธีการใหม่ๆเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับชุมชนวันหนึ่ง ขณะที่เย่เอ๋อเดินสำรวจหมู่บ้าน เธอได้พบกับหญิงชราผู้หนึ่งที่ดูเหมือนจะมีความรู้โบราณเกี่ยวกับเวทมนต์และพลังลึกลับ หญิงชรามีชื่อว่าหลี่หง ท่านเย่เอ๋อ หลี่หงกล่าวทักทาย ข้ารู้ว่าท่านและเพื่อนของท่านได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่เพื่อหมู่บ้าน แต่ข้ายังมีความรู้บางอย่างที่อาจช่วยท่านในการเดินทางต่อไป เย่เอ๋อหยุดฟังด้วยความสนใจ ท่านมีความรู้เกี่ยวกับอะไรคะ หลี่หงเริ่มพูดถึงสิ่งที่เธอรู้เกี่ยวกับดวงตาแห่งความรู้ ซึ่งเป็นวัตถุโบราณที่มีพลังในการมองเห็นสิ่งที่ซ่อนเร้นและช่วยในการค้นหาความลับที่ลึกซึ้งของจักรวาล ดวงตาแห่งความรู้ถูกซ่อนอยู่ในสถานที่ลึกลับซึ่งมีการปกป้องอย่างแน่นหนา หลี่หงอธิบาย มันสามารถช่วยให้ท่านค้นพบความลับที่อาจช่วยให้ท่านเตรียมพร้อมสำหรับอันตรายที่กำลังมาถึง เย่เอ๋อและเงาหยินตัดสินใจที่จะค้นหาดวงตาแห่งความรู้เพราะพวกเขาต้องการทราบความลับเพิ่มเติมที่อาจช่วยในการปกป้องโลก พวกเขาขอให้หลี่หงช่วยแนะนำเส้นทางและให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ซ่อนหลี่หงให้แผนที่โบราณแก่พวกเขาซึ่งแสดงถึงสถานที่ซ่อนของดวงตาแห่งความรู้ รวมถึงคำใบ้และปริศนาที่ต้องแก้ไขเพื่อเข้าสู่สถานที่นั้น ท่านต้องระวัง หลี่หงกล่าวเตือน สถานที่ซ่อนของดวงตาแห่งความรู้เต็มไปด้วยกับดักและความท้าทายที่จะทดสอบความกล้าหาญและสติปัญญาของท่าน เย่เอ๋อและเงาหยินเตรียมตัวและเริ่มการเดินทางตามแผนที่ที่ได้รับ พวกเขาเดินทางไปยังภูเขาโบราณที่มีทางเข้าสู่อุโมงค์ลับที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พื้นดินการเดินทางของพวกเขาเต็มไปด้วยความท้าทาย ตั้งแต่การข้ามสะพานลอยน้ำที่แขวนอยู่เหนือเหวลึก ไปจนถึงการแก้ปริศนาและกับดักที่ซ่อนอยู่ในอุโมงค์ในที่สุด พวกเขาก็มาถึงห้องที่มีการปกป้องอย่างแน่นหนาซึ่งเก็บดวงตาแห่งความรู้ไว้ หญิงชราผู้ซึ่งได้รับคำสั่งให้ปกป้องดวงตาแห่งความรู้ปรากฏตัวขึ้นและท้าทายพวกเขาให้พิสูจน์ความสามารถและความตั้งใจเยเอ๋อและเงาหยินต้องเผชิญกับการทดสอบที่เกี่ยวข้องกับความกล้าหาญความเฉลียวฉลาดและความซื่อสัตย์ในที่สุดพวกเขาผ่านการทดสอบทั้งหมดและได้รับอนุญาตให้เข้าถึงดวงตาแห่งความรู้เมื่อพวกเขาได้พบกับดวงตาแห่งความรู้มันเป็นวัตถุที่มีแสงสว่างสวยงามและดูเหมือนจะมีพลังลึกลับที่สะท้อนออกมาดวงตาแห่งความรู้มีความสามารถในการเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่และช่วยให้พวกเขาเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดการค้นพบนี้เป็นก้าวสำคัญในการเดินทางของเยเอ๋อและเงาหยินพวกเขารู้ว่าดวงตาแห่งความรู้จะช่วยให้พวกเขาเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตและทำให้พวกเขามีความสามารถในการปกป้องโลกจากอันตรายที่กำลังมาถึง ตอนที่ เก้าสิบเจ็ด ความลับของดวงตาแห่งความรู้หลังจากที่เยเอ๋อและเงาหยินได้ดวงตาแห่งความรู้พวกเขารู้สึกถึงพลังที่แปลกประหลาดและลึกลับที่มาพร้อมกับวัตถุนี้ความรู้และข้อมูลที่แฝงอยู่ในดวงตาแห่งความรู้เป็นสิ่งที่พวกเขาต้องศึกษาและทำความเข้าใจเมื่อพวกเขากลับมาที่หมู่บ้านด้วยดวงตาแห่งความรู้เยเอ๋อและเงาหยินเริ่มตรวจสอบสิ่งที่พวกเขาได้ค้นพบ ดวงตาแห่งความรู้สามารถเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเงามืดและเปิดเผยความลับที่ถูกปิดบังพวกเขานั่งอยู่ในห้องที่มีแสงสว่างจากดวงตาแห่งความรู้ที่ส่องไปทั่วห้องแสงของมันทำให้สามารถมองเห็นสิ่งที่ไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าเช่นข้อความโบราณที่แกะสลักอยู่บนกำแพงและสัญญาณลับที่บ่งบอกถึงเหตุการณ์ที่สำคัญในอดีตดูเหมือนว่าดวงตาแห่งความรู้จะมีข้อมูลเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่สำคัญในประวัติศาสตร์เงาหยินกล่าวขณะพิจารณาข้อความโบราณที่ปรากฏขึ้นบนกำแพงเหยเอ๋อพยายามศึกษาและแปลข้อความโบราณมันบอกถึงการเกิดขึ้นของอาณาจักรโบราณที่เคยมีพลังมหาศาลและการต่อสู้กับความมืดที่เป็นภัยต่อโลกข้อความเหล่านี้ชี้ไปที่เรื่องราวของอาณาจักรที่เคยใช้พลังแห่งแสงเพื่อปกป้องโลกจากความมืดและการต่อสู้ที่เกิดขึ้นเพื่อลบล้างพลังมืดที่ยังคงมีอยู่ในโลกข้อมูลนี้อาจช่วยเราในการเตรียมตัวสำหรับสิ่งที่จะมาถึงเย่เอ๋อกล่าวเราต้องค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาณาจักรโบราณนี้และสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตขณะที่พวกเขากำลังศึกษาข้อความโบราณเย่เอ๋อและเงาหยินก็พบว่ามีแผนที่ลับซ่อนอยู่ภายในดวงตาแห่งความรู้แผนที่นี้แสดงถึงตำแหน่งของสถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องโลกจากพลังมืดแผนที่นี้อาจนำเราไปยังสถานที่ที่สำคัญซึ่งอาจมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือเครื่องมือที่สามารถช่วยในการต่อสู้กับความมืดเงาหยินกล่าวเยเอ๋อและเงาหยินตัดสินใจที่จะเดินทางตามแผนที่และค้นหาสถานที่ที่แสดงไว้พวกเขาเตรียมตัวสำหรับการเดินทางและออกเดินทางไปยังสถานที่ลึกลับที่อยู่ในแผนที่การเดินทางนำพวกเขาไปยังสถานที่ที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในภูเขาและป่าทึบ พวกเขาต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆเช่นการข้ามแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวและการแก้ปริศนาเพื่อเปิดทางเข้าสู่สถานที่ลับในที่สุด พวกเขามาถึงประตูที่มีสัญลักษณ์โบราณซึ่งต้องใช้ความรู้และพลังแห่งแสงในการเปิด พวกเขาใช้ดวงตาแห่งความรู้ในการแก้ไขปริศนาและเปิดประตูเข้าสู่สถานที่ลับภายในสถานที่นั้น พวกเขาพบกับสิ่งที่ถูกเก็บซ่อนเป็นเวลานาน เครื่องมือและเอกสารโบราณที่อาจมีความสำคัญในการต่อสู้กับพลังมืดในอนาคต เราต้องศึกษาและทำความเข้าใจสิ่งเหล่านี้ให้ดีก่อนที่จะดำเนินการต่อ เย่เอ๋อกล่าว มันอาจเป็นกุญแจสำคัญในการปกป้องโลก เงาหยินพยักหน้าและเริ่มสำรวจสถานที่ด้วยความสนใจ ขณะที่พวกเขาเตรียมตัวสำหรับการค้นพบและการต่อสู้ครั้งถัดไป ความรู้และข้อมูลใหม่ที่พวกเขาได้รับจากดวงตาแห่งความรู้จะเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการสร้างความมั่นคงให้กับโลกและการปกป้องมันจากความมืด ตอนที่ เก้าสิบแปด การรวมตัวของพันธมิตรหลังจากที่เหย่เอ๋อและเงาหยินค้นพบสิ่งที่สำคัญจากสถานที่ลับ พวกเขารู้ว่าการต่อสู้กับความมืดยังไม่จบสิ้น และพวกเขาต้องการพันธมิตรใหม่เพื่อร่วมมือกันในการปกป้องโลก พวกเขาตัดสินใจที่จะรวบรวมพันธมิตรจากทั่วทุกทิศ เพื่อให้การต่อสู้มีพลังมากขึ้นเหย่เอ๋อและเงาหยินเริ่มต้นการเดินทางเพื่อพบกับพันธมิตรที่อาจมีความสามารถและพลังที่จำเป็นในการเผชิญหน้ากับความมืดในการเดินทางของพวกเขาพวกเขาไปเยือนหมู่บ้านและเมืองต่างๆเพื่อติดต่อกับผู้นำและผู้มีพลังพิเศษที่อาจช่วยในการปกป้องโลกการเดินทางพาพวกเขาไปยังสถานที่ต่างๆเช่นเมืองใหญ่ที่มีนักรบผู้เก่งกาจวัดโบราณที่มีนักบวชผู้มีพลังทางจิตที่แข็งแกร่งและอาณาจักรที่มีพ่อมดและนักเวทที่มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับพลังเวทที่เมืองใหญ่เย่เอ๋อและเงาหยินพบกับหยางจื้อหลานนักรบที่มีชื่อเสียงในเรื่องของความกล้าหาญและความแข็งแกร่งเขาเป็นคนที่มีทักษะในการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมและมีความสามารถในการปกป้องผู้คน ข้าพร้อมที่จะร่วมมือกับท่านในการต่อสู้กับความมืด หยางจื้อหลานกล่าว หากท่านต้องการการสนับสนุนจากนักรบผู้กล้าหาญ ข้าจะอยู่เคียงข้างท่าน ที่วัดโบราณ เย่เอ๋อและเงาหยินพบกับหลวงพ่อซื่อซินนักบวชที่มีพลังทางจิตที่แข็งแกร่งและสามารถเห็นเหตุการณ์ในอนาคตได้หลวงพ่อซื่อซินรับข้อเสนอและตกลงที่จะใช้พลังทางจิตของเขาในการช่วยเหลือในการต่อสู้ครั้งนี้ การปกป้องโลกเป็นภารกิจที่สำคัญ หลวงพ่อซื่อซินกล่าว ข้าจะใช้ความสามารถของข้าในการมองเห็นและคาดการณ์อันตรายที่อาจเกิดขึ้น ที่อาณาจักรของพ่อมดและนักเวท เย่เอ๋อและเงาหยินพบกับเหยียนชิงนักเวทที่มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับพลังเวทและการใช้เวทมนต์เขาเห็นถึงความสำคัญของภารกิจและยินดีที่จะช่วยในการใช้เวทมนต์เพื่อปกป้องโลก ความรู้ของข้าเกี่ยวกับเวทมนต์และพลังที่ลึกลับจะเป็นประโยชน์ในการต่อสู้กับความมืด เหยียนชิงกล่าว ข้าจะร่วมมือในการวางแผนและใช้เวทมนต์ในการช่วยในการปกป้อง เมื่อเหย่เอ๋อและเงาหยินได้รวบรวมพันธมิตรจากหลากหลายพื้นที่ พวกเขากลับมาที่หมู่บ้านเพื่อทำการวางแผนและเตรียมความพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่ การรวมตัวกันของพันธมิตรเป็นขั้นตอนที่สำคัญในการเตรียมความพร้อมสำหรับการต่อสู้ เย่เอ๋อกล่าว เราต้องร่วมมือกันและใช้พลังของเราในการเผชิญหน้ากับความมืด พันธมิตรทั้งหมดมารวมตัวกันเพื่อวางแผนการป้องกันและการโจมตีที่เหมาะสม พวกเขาแบ่งหน้าที่และวางกลยุทธ์เพื่อให้การต่อสู้ครั้งนี้มีประสิทธิภาพมากที่สุด เราต้องเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นและทำให้แน่ใจว่าพวกเราจะสามารถปกป้องโลกได้ เงาหยินกล่าวด้วยพันธมิตรที่แข็งแกร่งและกลยุทธ์ที่ดีเยี่ยม เย่เอ๋อและเงาหยินรู้สึกว่าพวกเขามีความมั่นใจมากขึ้นในการเผชิญหน้ากับความมืดและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต การเตรียมตัวครั้งนี้ทำให้พวกเขามีความหวังว่าจะสามารถปกป้องโลกและสร้างความสงบสุขให้กับทุกคนได้การรวมตัวของพันธมิตรเป็นการเริ่มต้นขององค์การต่อสู้ที่สำคัญและเป็นก้าวสำคัญในการเดินทางของเย่เอ๋อและเงาหยิน การเตรียมตัวและความร่วมมือของพวกเขาจะเป็นกุญแจสำคัญในการเผชิญหน้ากับอันตรายที่รออยู่ข้างหน้า ตอนที่ เก้าสิบเก้า เงาแห่งการเปิดเผยเย่เอ๋อและเงาหยินกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมกับข้อมูลที่ได้รับจากห้องสมุดโบราณ พวกเขารู้ว่าการค้นหาเครื่องมือโบราณเพื่อการปกป้องโลกยังไม่เสร็จสมบูรณ์ และการต่อสู้ครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามาการค้นพบใหม่ของพวกเขาคือการที่มีเครื่องมือโบราณอยู่ในสถานที่สำคัญสี่แห่งซึ่งแต่ละแห่งมีปริศนาและการป้องกันที่ยากลำบาก เครื่องมือเหล่านี้มีพลังมหาศาลที่สามารถเปลี่ยนกระแสขององค์การต่อสู้ได้เย่เอ๋อและพันธมิตรได้เริ่มการเดินทางไปยังสถานที่เหล่านี้เพื่อค้นหาเครื่องมือ สถานที่แรก อุโมงค์ลึกลับใต้ภูเขาไฟที่มีการป้องกันจากกลไกโบราณและสัตว์ป่าที่ทรงพลังสถานที่ที่สอง ปราสาทโบราณที่ตั้งอยู่กลางทะเลซึ่งต้องผ่านการทดสอบของความกล้าหาญและสติปัญญาสถานที่ที่สามวัดที่ถูกทิ้งร้างในป่าเขตร้อนซึ่งมีปริศนาที่ซับซ้อนและอันตรายสถานที่ที่สี่ทะเลสาบที่มีกลไกซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำที่มีการป้องกันจากเวทมนต์โบราณการเดินทางผ่านสถานที่เหล่านี้ทำให้พวกเขาได้เผชิญกับอุปสรรคต่างๆและร่วมมือกันเพื่อแก้ไขปริศนาและผ่านการทดสอบ พวกเขาต้องใช้พลังและความสามารถของตนเองในการค้นหาและรวบรวมเครื่องมือในระหว่างการค้นหาเครื่องมือแรกถูกพบในอุโมงค์ลึกลับโดยการใช้ความรู้จากดวงตาแห่งความรู้และความสามารถของนักรบหยาง จื้อหลานในการต่อสู้กับสัตว์ป่าและการทำลายกลไกโบราณที่ปราสาทโบราณ เย่เอ๋อและพันธมิตรต้องทำการทดสอบที่แสดงถึงความกล้าหาญและสติปัญญา ในที่สุดพวกเขาก็สามารถค้นพบเครื่องมือที่ซ่อนอยู่ที่วัดในป่าเขตร้อน พวกเขาต้องแก้ปริศนาที่ซับซ้อนและเผชิญกับความท้าทายที่เกี่ยวข้องกับพลังเวทมนต์สุดท้ายพวกเขาพบเครื่องมือที่ทะเลสาบซึ่งมีกลไกซ่อนอยู่ใต้ผิวน้ำ โดยใช้พลังและความสามารถของนักเวทเหยียน ชิงในการผ่านการป้องกันของเวทมนต์เมื่อพวกเขาได้เครื่องมือทั้งหมดแล้ว พวกเขากลับมาที่หมู่บ้านและเตรียมความพร้อมสำหรับการต่อสู้ครั้งใหญ่ โดยรวมพลังจากพันธมิตรและเครื่องมือโบราณที่พวกเขาค้นพบ เรามีเครื่องมือและพันธมิตรที่พร้อมแล้ว เยเอ๋อกล่าว เราจะต้องเผชิญหน้ากับความมืดและใช้พลังของเราเพื่อปกป้องโลกการเตรียมความพร้อมเสร็จสิ้น และเย่เอ๋อ เงาหยินและพันธมิตรทั้งหมดพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความมืดในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อรักษาความสงบสุขของโลก ตอนที่หนึ่งร้อยการต่อสู้ครั้งสุดท้ายการเตรียมความพร้อมเสร็จสิ้น เย่เอ๋อ เงาหยินและพันธมิตรทั้งหมดยืนอยู่พร้อมกันบนยอดเขาที่มองเห็นดินแดนที่อยู่ในอันตราย การต่อสู้ครั้งสุดท้ายเพื่อปกป้องโลกจากพลังมืดใกล้เข้ามาแล้วด้วยเครื่องมือโบราณที่พวกเขาได้รวบรวมและพลังจากพันธมิตรที่แข็งแกร่ง เย่เอ๋อและทีมของเธอมีความมั่นใจว่าจะสามารถเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีพลังอันมหาศาลได้ศัตรูหลักของพวกเขาคือเจ้านายแห่งความมืด ซ่งเฉิง ที่มีความสามารถในการควบคุมและสร้างพลังมืดอย่างมหาศาล ซ่งเฉิงได้รวบรวมกองทัพของพลังมืดและกำลังเตรียมที่จะโจมตีหมู่บ้านและเมืองต่างๆเพื่อขยายอำนาจของเขาการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นเมื่อพวกเขาเข้าไปในเขตที่ซ่งเฉิงครอบครองการปะทะกันระหว่างพลังแห่งแสงและพลังมืดเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่และอันตรายเย่เอ๋อใช้พลังการรักษาของเธอในการช่วยเหลือและปกป้องพันธมิตรจากการบาดเจ็บและเงาหยินใช้พลังการโจมตีและการป้องกันในการต่อสู้กับกองทัพของซ่งเฉิงหยางจื้อหลานและนักรบจากพันธมิตรมีบทบาทสำคัญในการจัดการกับศัตรูและปกป้องหมู่บ้านจากการโจมตีหลวงพ่อซื่อซินใช้พลังทางจิตในการมองเห็นและคาดการณ์การเคลื่อนไหวของศัตรูเพื่อให้ทีมสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็วเหยียนชิงใช้เวทมนต์ในการสร้างอุปสรรคและทำลายการโจมตีของพลังมืดเพื่อให้ทีมมีเวลาที่จะฟื้นตัวและจัดการกับสถานการณ์การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดและท้าทายแต่ด้วยความร่วมมือและกลยุทธ์ที่ดีเยี่ยมจากพันธมิตรพวกเขาสามารถบุกเข้าไปในฐานของซ่งเฉิงสุดท้ายเหย่เอ๋อเผชิญหน้ากับซ่งเฉิงโดยตรงการต่อสู้ระหว่างพลังแห่งแสงและพลังมืดเป็นการต่อสู้ที่ยากลำบากแต่ด้วยความกล้าหาญและพลังของเครื่องมือโบราณพวกเขาสามารถทำลายพลังของซ่งเฉิงได้ซ่งเฉิงถูกพ่ายแพ้และพลังมืดที่เขาควบคุมก็สลายหายไปความมืดที่ครอบคลุมโลกเริ่มสลายไปและโลกเริ่มกลับคืนสู่ความสงบเย่เอ๋อและพันธมิตรได้รับการยกย่องและขอบคุณจากประชาชนที่พวกเขาช่วยเหลือพวกเขาได้เห็นโลกที่มีความสงบสุขและมีอนาคตที่สดใส เราทำสำเร็จแล้วเย่เอ๋อกล่าวแต่สิ่งสำคัญคือเราได้เรียนรู้ว่าความร่วมมือและความกล้าหาญสามารถเอาชนะสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้พันธมิตรทั้งหมดร่วมกันฉลองความสำเร็จและความสงบสุขใหม่ที่พวกเขาได้สร้างขึ้น
เยเอ๋อและทีมของเธอรู้ว่าโลกนี้
มีอนาคตที่ดีและความสงบสุขจะยังคงอยู่ต่อไปการผจญภัยของเยเอ๋อในยุคโบราณได้สิ้นสุดลงแต่การเรียนรู้และประสบการณ์ที่พวกเขาได้รับจะเป็นบทเรียนสำคัญในชีวิตและการผจญภัยในอนาคตของพวกเขา